สวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักบอนสีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาเอ่อมาชมนะคะ บอนสีที่มีชื่อว่าทรัพย์เจริญนะคะ ตัวนี้เราผ่าไปสองแม่เนาะแต่หัวเขาเล็กมากเลยค่ะเพื่อนๆ ได้ประมาณแค่สามสิบกว่าชิ้นเองนะคะ ก็ได้แบ่งจำหน่ายไว้บ้างแล้วเนาะก็ชุดนี้ก็เป็นชุดที่สองนะคะที่เขางอกช้าเนาะชุดแรกที่เราแบ่งจำหน่ายไปก็เราจะจำหน่ายตอนที่เขามีประมาณ สี่ห้า ใบนะคะเพื่อนๆนี่เห็นไหมป้ายนะคะ นี่ อันนี้ก็ป้ายนิดๆนะคะ นี่อันนี้ป้ายทุกใบเลยเพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่นะคะ นี่นี่นี่ก็เพิ่งเริ่มนะคะ ใบสองกำลังจะมาแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่ ป้ายทุกใบนะคะ นี่ อันนี้ก็ป้ายแล้วนะคะ นี่ พามาชมนะคะ ทรัพย์เจริญนะคะเพื่อนๆเนาะก็เป็นบอนคล้ายๆพวกเอ่ออัปสรสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆค่ะเนาะแต่เขาจะแบบใบเขาจะออกกลมๆนิดนึงนะคะเพื่อนๆเนี่ยเขาจะทรงกลมๆนิดนึงเนาะก็ตอนนี้ก็ราคายังโอเคอยู่นะคะเพื่อนๆประมาณสามร้อย สี่ร้อยอะไรเงี้ยเนาะสามร้อย สี่ร้อยนะคะ ก็ถือว่าก็โอเคค่ะเพื่อนๆเนาะราคาแบบน่ารักนะคะ จับต้องได้เนาะถ้าเป็นฟอร์มใหญ่กว่านี้ก็จะราคาสูงกว่านี้นิดนึงเนาะนี่นะคะ ตอนนี้ยังไม่พร้อมจำหน่ายนะคะเพื่อนๆนะ รอให้เขามีสักสี่ใบห้าใบอะไรอย่างงี้ก่อนนะคะเนาะเขาจะได้แข็งแรงแข็งแรงนะคะ นี่สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้เป็นชุดที่สองแล้วนะ บอนสีเนี่ยเขาจะไม่งอกพร้อมกันนะคะเพื่อนๆเนาะ บางชิ้นเขาก็จะงอกไวนะคะ บางชิ้นเขาก็จะงอกช้าเนาะ ก็จะทยอยไล่ๆไล่ๆงอกกันไปเนาะเพื่อนๆเนาะ เห็นไหมคะ ทรัพย์เจริญนะคะ ทรัพย์เจริญนะคะ บอนสีตัวนี้เนาะ ก็พาเพื่อนๆมาชมนะคะ บอนสีทรัพย์เจริญเนาะ สวยๆเลยค่ะเนาะโอเคค่ะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ พามาให้ได้ชมกันเนาะได้หายคิดถึงกันนะคะ ช่วงนี้ก็จะลงคลิป สองสาม วันทีนึงนะคะ เพื่อนๆค่ะ เพราะว่าทำงานด้วยนะคะ ช่วงนี้มีงานเข้ามาด้วยนะคะ ก็ทำงานทำงานประจำด้วยนะคะ แล้วก็ขายบอนสีไปด้วยเนาะก็ยังไงก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่ยังเข้ามาติดตามรับชมกันนะคะ แล้วก็ยังเข้ามาอุดหนุนกันเนาะท่านใดสนใจก็ทักเข้าไปในเพจของหวานบ้านสวนได้เลยนะคะเนาะคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุก Subscribe ทุกการอุดหนุนนะคะ ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมกันนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ